เรื่องนี้ไปดูคนไข้กับเรื่องวุ่นวายในโรงพยาบาล
ดิฉัน อรวรรณ ยศทิพประสิทธิ์เป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่แผนกอุบัติเหตุฉุกเฉินนะคะ มีเคสมา
คุณพยาบาลกำลังเช็คงานประจำวันอยู่ครับ
เฮ้ย ดูสิวันนี้มีเรฟเยอะจังเลยอ่ะนี่ก็เรฟนี่ก็เรฟ
อ๋อเคสข่มขืนนี่เองเรฟแปลว่าข่มขืนโอ้โหวันนี้ทำไมมันเลฟกันเยอะนักล่ะ
โอ้นี่ก็เรฟอ่ะ
อืมนั่นสิเล็บเยอะมากเลยอะวันเนี้ย
อะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเจ๊เขาโดนผู้ชายไล่ทำไมอะเรื่องอะไร
พี่อะไรคะเป็นอะไรคะเป็นอะไรคะ
หนูโดนเล็บมา
เลฟอีกแล้วเหรอโอ้โหนี่ไล่ข่มขืนกันเห็นเห็นเลยนะเนี่ย
ฮะอีกแล้วเหรอเนี่ย
เนี่ยมันตามมาอยู่หน้าประตูเนี่ย
แล้วโดนเรฟมาหรือยัง
โดนมาแล้ว
โอ้ยงั้นขึ้นเตียงเลยค่ะเดี๋ยวหาร่องรอยนะคะ
ตามนั้นตามขั้นตอนต้องรีบหาร่องรอยการข่มขืนไม่งั้นหลักฐานเนี่ยมันจะหายไปหมดพอหาไปสักพัก
ขึ้นเลยค่ะขึ้นเลย เฮ้ยไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ
นั่นสิไม่เห็นมีเลยอ่ะ
พี่
ฮะ
หาอะไรอ่ะ
ก็รอยเล็บไง
รอยโดนข่มขืนน่ะ
แล้วพี่หาอะไรตรงนั้นน่ะ
อ๋อก็รอยเล็บมันต้องหาตรงนี้สิไม่หาตรงนี้แล้วจะหาตรงไหน
ใช่
ก็หาตรงนี้ไง
ฮะ
ฮะ
น้องไปโดนเล็บอะไรมา
ก็โดนเล็บมือข่วนไงพี่
ฮะฮะเล็บมือ
ฮะเล็บมือเล็บมือไม่ใช่เล็บข่มขืนเฮ้ยมาไงวะเจ๊ไล่คนไล่หลังมาล่ะ
และไอ้ผู้ชายที่วิ่งมานั่นน่ะ
มันเป็นกระเทยมีผัวคนเดียวกันมันทะเลาะกับหนูมันเอาเล็บมือข่วนหนูเนี่ย
อ๋อโดนกระเทยข่วนมาไม่ได้โดนข่มขืนมาโอ๊ยจะบ้าวะอ้าวอ้าวไปแล้วถึงบินน่ะเฮ้ยเพิ่งรู้โดนกระเทยข่วนน่ากลัวกว่าโดนข่มขืนอีกว่ะ
พี่พี่หนูโดนเล็บมาคนไข้เข้าไปนอนในเตียงรอหนูโดนโดนข้างบนน่ะ ทำไมต้องตรวจข้างล่างด้วยโดนเล็บข้างบนเนี่ยมันเป็นลักษณะยังไงเอาเล็บคูดแขนหนูละค่ะเข้าใจว่าน้องน่ะถูกกระทำชำเรามาที่จริงแล้วน่ะคือโดนเล็บข่วนนี่เองอะค่ะ
โดนแบบนี้ก็ถือว่าโดนเล็บนะโดนข่มขืนจิตใจอ่ะ
ขอขอบคุณคุณอรวรรณทิพย์ประสิทธิ์พยาบาลวิชาชีพแผนกอุบัติเหตุฉุกเฉินโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเจ้าของเรื่องนึกว่าโดนข่มขืน